แต่ มาแล้วครับ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ เราจะไปไหนกันนะครับ วันนี้ไปไต้หวันครับไปเจอเพื่อน มากับคุณบิ่มเหมือนเดิมครับ ไป วันนี้คนเยอะครับ วันที่ 29 ธันวาคม เอ้ยบิ่มถ่ายรูปที่จอดรถยัง
ยัง
ถ่ายก่อนจะลืม โอเค ตี 5แต่เครื่องเราออก 7:40 ครับ แต่เหตุผลที่ต้องมาตี 5เพราะว่าตีที่บอกไปแล้วแหละ เพราะตอนนั้นที่เขาจากด่านสะเดาอะ ที่ไปมาเลครับ เราไม่ได้ปั๊มขาเข้ามาเพราะรถมันติดไง แล้วแม่งเขาก็เลยเปิดเลนพิเศษ เราก็เลยออกเลนพิเศษไปเลยครับ แล้วแม่งออกนอกด่านไปเลยครับ แล้วเราไม่ได้ไปไหนมาอีกเกือบปีไง แล้วพอจะไปมาคราวนี้แม่งวุ่นวายเลย คือก่อนหน้านี้ผมแม่งต้องไปด่านตรวจคนเข้าเมืองอะไรเขาก็ไม่ทำให้นะ เขาบอกว่าต้องมาทำตอนขาออกที่จะไปต่างประเทศครับ ก็เลย โอเค เดี๋ยวต้องรีบไป กระเป๋าลงกระเป๋าก่อน เรียบร้อยครับ คนละ800ป่าเขาบอกว่าเรียบร้อยไงคนละ800ไง จริงๆมันก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรนะ เพราะเราก็คนไทยด้วยครับ
อ่ะ
ไปนั่งรอเขาเขียนเอกสารอะไรหน่อย
ไม่ใช่หรอกถ้าเกิดว่าแม่งเมื่อกี้ถ้าเกิดเรามาทีหลังแม่งต่อคิวแม่งตั้งหลายคนทำนานไงไม่ใช่อะไรหรอกก็หลายคนอ่ะ
เออใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวเราก็ไป ตรวจกระเป๋าปกติครับ ไป ผมกินข้าวรอบิ่มหน่อยครับชื่อร้านอะไรไม่รู้ โค โคเรอร์ โค อะไรอ่ะ อยู่ในดอนเมืองนี่แหละลองกินดูครับไม่รู้อร่อยเปล่า ลงเครื่องมาแล้วครับ บิมกี่องศา
ฮะ
กี่องศา
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้อแขน
เขาบอก14เหรอ
ไม่ต่ำสุดหมายถึง
อ๋อโอเค นี่ แต่ตอนนี้เขาบอกมา10กว่าแต่ว่าฝนมันตกทุกวันเลยครับ ตาม weather forecast แล้วไปทางไหนอะ โอเคเดี๋ยวเราก็เพื่อนเรามารอแล้วครับ แต่เราก็ไปตรวจ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองครับก็ไม่น่าจะมีอะไร รอตรวจประมาณชั่วโมงครับโคตรคนโคตรเยอะเลยครับ
คนเยอะมาก
เดี๋ยวไปกระเป๋าก่อนเพื่อนรอนานแล้วไป
นะ
อากาศน่าจะเย็นๆแต่แม่งรอนานจริง แต่จริงๆมาจริงๆแม่งลงออนไลน์มาก่อนดีกว่า3 วันล่วงหน้าได้ครับ เราแม่งมาเสียเวลาสแกนแล้วเน็ตแม่งก็ช้าเป็นเต่าเลย แต่ว่า Wi-Fi ในสนามบินเร็วครับ เราไปเอากระเป๋าครับ กระเป๋าเย็นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปหาเพื่อนแล้วดีครับลงมาได้กระเป๋าพอดี ไปยังเข้าห้องน้ำเปล่า โอเค เพื่อนเราน่าจะรออยู่แล้วครับ แล้ว เขามารอแล้วครับ โอเค เอาวิกกี้ด้วยมากับเมีย โอเค เจอแล้วครับ เอียน and his wife
You forgot my name, right?
Vicky and let me introduce my wife Bim
明
Bim Bim
明明
Bim Bim
冰冰
明
B I M
咪
Bim
面
明明
Bim
面
Yes.
明明。
So how long that you waiting for me? 2 hours at least.
Actually, I got here at 12 o'clock, and then we end up with no,
But I told you that the plane gonna land at
yeah, I mean, yeah, but I ate lunch here.
12:30. อ๋อโอเคโอเคโอเค
Yeah.
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองเข้าเมืองไม่หนาวครับ วันนี้มันบอกว่ามันอุ่นๆ เออก็ใส่เสื้อยืดได้อะ โอเคหารถอยู่ครับพอดีเขาลืมไม่รู้จอดตรงไหน Hey Ian, maybe we can take a cab. It's okay. Just leave your car here.
Huh?
We can take a cab.
<laughs> Okay, really? Okay, I can take care with you. 对对，好像不是这边啊。
โอเค เดี๋ยวเราน่าไปหาอะไรกินก่อนครับ
We gonna take maybe
ขึ้นรถแล้วครับ
40 minutes drive.
Hey, you told me you gonna show me chicken rice or something?
Maybe not today.
Oh, okay.
Yeah, because it is near your apartment.
Oh, okay.
Yeah, and because later 4 o'clock I need to pick my son. So let's go to my house first.
Oh, okay. Okay, sure. No problem. โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วจะไปบ้าน เขาก่อนครับ นี่ร้านข้าวมันไก่ครับ แต่ซื้อกลับไปกินบ้านเพราะว่ามันต้องไปรับ
两碗
เพื่อนไอ้รับลูก
两碗鸡肉饭小的外带，
นี่
然后两碗香菇鸡汤外带。
So this is old restaurant.
对Yeah, kind of. Yeah.
Oh, famous.
When I was student, I ate here.
โอ้กินตั้งแต่เป็นนักเรียน
Yeah. They just move to here.
อ๋อ
Yeah.
โอเค ดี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 เดี๋ยวลองกินดูครับ ถ้าไม่อร่อยนะ ก็ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร
อืมโหต้มไข่เป็นแบบ
哎，一点点。
ถึงแล้ว
ว้าว
Yeah.
Still milk.
Remember?
Yeah, kind of.
Kind of, right?
Kind of. Kind of. But I for nine floor.
Later.
Yes.
Yeah, night floor. Yeah.
Okay.
Good memory.
อร่อยไหม
Later.
ที่ใช้ได้นะ แต่ว่าไก่มันจะแห้งๆ มันจะไม่เหมือนแบบบ้านเรา Hey, next time if you go to Thailand, I show you the chicken rice in Thailand.
Chicken rice.
Yeah,
Mm-hmm.
famous one as well. Nearby my place.
Okay.
Are you leaving?
Mm. No, not yet.
Oh, okay.
It's live or what?
No, not live.
Live, live. Oh, after this, you gonna go back to country and cut it.
Yeah. Yes.
Oh.
<laughs> นี่ พาเดินตึกครับโชว์อวดรวยนิดนึง
อย่าลืมกดกล้องก่อน
He just want to show me off how rich he is.
Yeah, I just want to show him how rich I am.
Yes.
Am I rich?
<laughs> Yeah, you're rich.
I enough to be your friend?
Yes.
Oh.
You pass my standard.
Oh, <laughs> I already passed. Yeah, I already passed the test.
Yeah.
I already passed the test.
ตึกใหม่ครับยังไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิด How many stories?
You mean
How many floor? How many stories? How many floor?
26?
Oh, 26. Okay.
Yeah.
อ๋อตึกยังไม่เปิด โอเค It is not open yet, right?
One 137 units and just only nine left.
Oh, already sold out?
Yeah.
Oh.
And the nine left, they owned by construction company.
อ๋อมี127ห้องขายหมดแล้ว
Yes.
เหลือแค่9ห้องโอ้โห
And 30 units already live in.
โอเค
Yeah.
You will be my fave forever.
Of course. <laughs>
<laughs> Yeah. อ๋อเขามีนี่
The mahjong table.
อ๋อ นี่ก็จะเป็นข้างบนครับ Oh, this is the place that you say that we can do the countdown here.
Yeah.
Oh.
And then we can,
Oh, you see the 101.
yeah, 101, 101.
Oh, I see 101.
The 101.
อ๋อโอเค
Yeah.
เขาวิวเขาจะเห็น 101 ครับ
101.
How much you sell
The what?
for one unit? How much?
$1 million US dollar.
Oh, 1 million US dollar is อ๋อโอเค
Yeah.
ก็ประมาณ30 30 something Taiwanese dollar, right? Million, 30 million something.
Yeah, 30 million.
โอเค
Yes, include the parking lot.
อ๋อ โอเค เนี่ยวิวก็สวยอยู่นะ นี่
The view is really good.
อืม อ๋อโอ เค
And the two cleaners.
ไอ้นี่คือห้องคาราโอเกะ
Yeah, this one is karaoke.
This is for the room owner to have a party with their friends.
Yes.
Okay, they have to make a reservation in advance.
Yes, and the mahjong table.
อ๋อ โอเค อ๋อโต๊ะเล่นนี่ไพ่นกกระจอกหมาจอง
Mahjong.
โอ้
Yeah.
นี่ไงนึกถึงโต๊ะที่เก็บโน้ตอะเก็บโน้ตของต่อ
อันนี้ครับ public area เขาใช้ได้ใช้ได้
I can take picture for you.
No, it's okay.
Five rooms. Yeah. This one is my first son's room.
อ๋อ โอ เค
Yeah, the first son.
นี่ครับเขาพามาดูบ้านใหม่เขา คือสร้างด้วยแล้วก็ได้มาห้าห้องเป็นของเขาเอง โอเค
But
กำลังต่อสร้างอยู่
it's tiny, kind of tiny.
Motorcycle.
Try. No, no, you.
Oh, do you want me to try?
Yeah.
โอเค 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 นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาชมตึกข้างหลัง
ที่นี่มีเป็ด
อวดรวยเรียบร้อยแล้วครับ
What? What?
I say that you done showing off how rich you are.
Oh, no, I need to do my ending.
No. Oh, okay.
You never give him the chance to do my ending.
โอเค เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยววันนี้น่าจะกินข้าวบ้านเขา แล้วก็จะไปซื้อเป็ดก่อน We going to buy the grilled duck.
Yeah, grill duck.
โอเคโอเค go. เดี๋
But we need to
ยวนั่งมอไซค์ไป
get a helmet.
โอเค sure ไปครับ เดี๋ยวผมนั่งมอไซค์ไปกับเขาครับ นั่งเล่น เดี๋ยวฝากบีบไว้ที่บ้านเขาก่อน โอเค ตกลงเราไม่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ หนาวครับที่เอ็ดใส่หมวกกันน็อกด้วย ขับรถแม่งไปเลยจบ
Your wife need to have the seat belt because
บีมต้อง
อ๋อ ลืมลืม
this one gonna
เออ
ลืม
<laughs> no,
อ๋อ it's gonna make a noise.
<laughs> it will <laughs> make a noise.
Yeah.
<laughs> You know.
โอเค
And the RX 300,
The same.
it no, it
อ้าวเฮียมืดว่ะ
did not.
อ๋อ If you not have any
Yeah, it will not. But this one, just only
noise, okay. Okay, for the back seat.
yes.
Okay. โอ้ไม่เหมือนกัน โอเค น่าจะ how far?
Maybe 10 minutes drive.
โอเค 10 นาทีถึงครับ แต่แม่งมืดแล้ว ไม่ต้องถ่ายแล้ว แต่ไปถ่ายที่ร้านเลย ไม่รู้อร่อยจริงเปล่า แต่คงอร่อยแหละ โอเค โอเค โอ้โอ้ มาซื้อเป็ดย่างครับ ร้านนี้ มันบอกอร่อยอีกแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองกิน วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านเขาครับ มีพ่อแม่เขามาด้วย ลูกๆอะไรด้วยนะ ลองดู เป็ดแม่งหอมจริงครับ เดี๋ยวต้องไปชิมที่บ้านหน่อยว่ามันอร่อยป่ะติดบุหรี่ติดบุหรี่ถ่ายไม่ได้น่าเกลียด โอเค เดี๋ยวไปถึงบ้านชิมกันครับ I say that we gonna taste the duck, yeah, in your house. Okay.
I remember we have a whiskey time. Yeah,
Yes, last time.
long time ago.
Yes, I drink with you at the I see the river.
Yeah, we have a, yeah. Yeah.
Yes.
I think yeah, we have a whiskey time.
We can do it again if you don't mind. We
Pardon?
can do it again.
Do it again. Oh, the red wine.
<laughs>
Tonight, red wine, red wine.
Yes, that one is fine.
Okay.
Yes. <laughs>
Whiskey is strong to me.
Okay. Yeah.
Doctor sent me. You drink a light wine, a light
Uh-huh.
with
我 看一下他们在哪。
light wine. Okay, Maybe beer.
Okay.
Okay.
I gonna go take a look.
Take a look.
My son, my son.
ว่า อ่าโอเค
You just stay here.
โอเค โอเค โอเค
เธอนี่
พอดี
หมัก
พาพอเขาจำได้เขาวที่แล้วนั่งกินเหล้าด้วยกันครับ
Now have a seat.
โอเค Thank you, thank you.
Red wine. Okay. Yeah.
Prune. Is this a prune?
Prune, I don't know.
Oh, okay.
Oh, then the fruit anyway is fruit, and put something it
นี่ครับ
เธอไม่ได้ เปิดฝากล้อง
can be alcohol.
อ๋อ เปิดนี่
Do you want to drink? Huh?
Wanna try?
Want to try?
ลองไหม
Very good, good, delicious, very good.
<laughs>
Good, good drink.
เออ
Oh, later.
เออบอกแล้วให้ซื้อของฝากเขาเนี่ย
ไม่ได้พูดเลยสักคำเธออย่ามามั่ว
เธอเธอแหละเธอ
เธออย่ามามั่ว
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเธอ
ยังไม่ได้พูดเลย
โอเค เนี่ยไปไหนก็มีแต่คนเลี้ยงชวนกินเหล้าเนี่ย เออเนี่ยพ่อเขาเปิดไวน์ให้กินอีกแล้วเนี่ย เกรงใจฮะเนี่ย
Hey, do you ever know that I know that to put it in refrigerator?
ทำกับ ข้าว No, actually, red wine is room temperature is good.
Okay, the temperature.
Yeah, room temperature, yes. Just let it open, yeah, for a while, yes.
Yeah, or wake up.
Yeah. ไม่ได้มีของฝากอะไรมาให้เขาเลยดู โอ้เกรงใจ คราวหน้าแล้วกัน ถึงห้องนะครับ ห้องก็น่าจะเป็นวิว city view ครับ อันนี้เปิดได้เหรอ อ้าวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาแต่งมัน
Refer to handle to ensure complete sound insulation. โอเค โอเค ห้องก็โอเคนะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนมารับไปไหนก็ว่ากัน เพราะเราก็ no plan อยู่แล้ว แผนเราคือจะมาเจอเพื่อนนี่แหละ โอเค good night.